สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ History World ครับ และนี่คือ In History ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เปิดหน้าปกมาก็แน่นอนผมกำลังจะพูดถึง พระศาสนจักรโรมันคาทอลิกอีกครั้ง เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์จริงในประวัติศาสตร์นะครับ เราเรียกว่ายุค The Three Pope หรือยุคที่มีพระสันตะปาปาพร้อมกันถึง 3 องค์ ถ้าเรียกกันตามภาษาที่เป็นทางการจริงๆ เขาจะใช้คำว่ามหาศาสนเภทนะครับ ก็คือการแตกแยกในศาสนจักรครั้งใหญ่ ถ้าใครตาม ก่อนหน้านี้นะครับ เรามี In History ว่าด้วยเรื่องการปฏิรูปศาสนา ผมได้อธิบาย การสร้างอำนาจของศาสนาจักรโรมันคาทอลิกไปแล้วนะครับ ตรงนี้ผมจะเจาะลึกไปเรื่องถึงยุคที่เกิดมหาศาสนเพศที่ทำให้ศาสนาจักรเนี่ยแตกแยกกันอย่างหนักเลยนะฮะ ซึ่งพอมาฟังกันจริงๆแล้วทุกคนก็จะเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมเล่าเรื่องวาติกันบ่อยจัง ทำไมฉลับไปเรื่องศาสนาบ่อยจัง คือจริงๆแล้วต้องแจ้งอย่างนี้นะครับว่าผมไม่ได้มีจุดประสงค์ในการโจมตีศาสนาใดศาสนาหนึ่งนะครับ ไม่ได้หมายความว่า จะแบบ เน้นแบบว่าศาสนาคริสต์เป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วคือผมอาจจะพูดได้ว่าผมเป็นเนิร์ดทางเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของวาติกันก็ได้เพราะผมชอบนะครับ ผมค่อนข้างชอบประวัติศาสตร์เรื่องนี้มากกว่าส่วนอื่นๆเลย เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและก็น่าศึกษามากๆ แล้วก็แทบไม่น่าเชื่อว่าองค์กรที่มีแต่พระสงฆ์องค์กรนี้เป็นองค์กรที่ มีอิทธิพลแบบสำคัญระดับโลกเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะมีเรื่องมาเล่าให้ฟังบ่อยๆ ก็อดทนฟังไปหน่อยแล้วกันนะครับ สำหรับ เหตุการณ์ นี้นะครับ ก่อนอื่นเลยต้องอธิบายย้อนกลับไปนิดหนึ่งนะครับ ว่าตำแหน่งพระสันตะปาปาหรือโป๊ปเนี่ยก็คือตำแหน่งของผู้นำศาสนาจักร ซึ่งในยุคกลางนะครับ เราย้อนกลับไปในช่วงสมัยยุคกลางเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีอำนาจมากๆ มีอำนาจเหนือชาติต่างๆในยุโรปจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์สำคัญ2เหตุการณ์ที่นำมาสู่ความเสื่อมของอำนาจของพระสันตะปาปาในที่สุดนะครับ ปลายศตวรรษที่ 13 นะครับเรื่อยมาจนถึงต้นศตวรรษที่ 14 นะครับพระสันตะปาปาโบนิเฟสที่ 8 นะครับซึ่งดำรงตำแหน่งระหว่าง ปี 1294 ถึงปี 1303 นะครับทรงเกิดความขัดแย้งรุนแรงกับพระเจ้าฟิลิปที่ 4 แห่งฝรั่งเศสนะครับเนื่องจาก ศาสนจักรเนี่ยเป็นเจ้าของที่ดินรายใหญ่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับสามารถเก็บผลประโยชน์อย่างมหาศาลเนี่ยส่งไปยังกรุงโรม แต่ว่ากษัตริย์ฝรั่งเศสเนี่ยมีความต้องการที่จะได้รายได้เหล่านั้นเนี่ยนะครับไปทำสงครามเพื่อขยายอิทธิพลแล้วก็ดินแดน แน่นอนว่าศาสนาจักรย่อมไม่ยินยอมเรื่องนี้ แต่พระสันตะปาปาโบนิเฟสที่ 8 ก็ไม่อาจต้านทานอิทธิพลของฝรั่งเศสได้ กษัตริย์ฝรั่งเศสนะครับจึงพยายามแทรกแซงศาสนาจักรนะครับครั้นเมื่อพระสันตะปาปาโบนิเฟสที่8เนี่ยสิ้นพระชนม์ พระสันตะปาปาองค์ต่อมานะครับก็คือพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 11 ซึ่งก็น่าเสียดายนะครับเพราะว่าทรงดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปาเพียง1ปีนะครับก็สิ้นพระชนม์ในปี 1305 จึงได้มีการเลือกพระสันตะปาปาใหม่อีกหนึ่งองค์นั่นก็คือ พระสันตะปาปาคลีเมนที่5นะครับซึ่งดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1305 จนถึง 1414 ซึ่ง พระสันตะปาปาคลีเมนที่5นี้นะครับเป็นชาวฝรั่งเศส นะครับดำรงตำแหน่งอยู่ใต้อำนาจของฝรั่งเศสจนต้องเสด็จ ย้ายที่ประทับนะครับจากกรุงโรมไปอยู่ที่เมืองอาวินยง ซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส แต่อย่างไรก็ตามนะครับถึงแม้ว่าอาวินยงเนี่ยจะอยู่ในฝรั่งเศส แต่อาวินยงเนี่ยไม่ได้เป็นดินแดนของฝรั่งเศสนะครับอาวินยงเนี่ยเป็นของพื้นที่หรือดินแดนของดยุคแห่งอองจู ซึ่งดยุคแห่งอองจูเนี่ยนะครับเป็นเหมือนขุนนางหรือข้ารับใช้ซึ่งขึ้นตรงกับพระสันตะปาปาที่กรุงโรม ก็คือเป็นดยุคที่พระสันตะปาปาเนี่ยเป็นคนแต่งตั้งนะครับไม่ได้ขึ้นตรงกับกษัตริย์ฝรั่งเศส ดังนั้นนับตั้งแต่พระสันตะปาปาคลีเมนที่ 5 เป็นต้นมานะครับมีการเลือกตั้งพระสันตะปาปาอีก 6 องค์ ซึ่งปรากฏว่าเป็นคนฝรั่งเศสทั้งหมด และทุกคนก็ประทับอยู่ที่เมืองอาวินยง ซึ่งนั่นจึงเป็นเหมือนสัญลักษณ์การตกอยู่ใต้อำนาจฝรั่งเศส เราเรียกเวลานี้นะครับว่าการจองจำแห่งบาบิโลเนียนนะครับหรือ Babylonian Captivity หรืออาจเรียกอย่างนี้ว่าอาวินยง Papacy นะครับก็คือยุคสมัยแห่งปาวินยง จนกระทั่งถึงสมัยพระสันตะปาปาเกรกอเรียนที่ 11 นะครับซึ่งดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1370 จนถึงปี 1378 นะครับทรงตัดสินพระทัยกลับไปประทับที่กรุงโรม ยุคแห่งการสมัยแห่งการจองจำนี้ก็สิ้นสุดลง แต่ว่าพระคาร์ดินัลหลายคนนะครับโดยเฉพาะพระคาร์ดินัลชาวฝรั่งเศสเนี่ยไม่พอใจกับการตัดสินใจนี้ แม้ว่าพระสันตะปาปาเนี่ยจะย้ายกลับไปยังกรุงโรมนะครับแต่ว่าสถานะของพระสันตะปาปากลับยิ่งตกต่ำลงเรื่อยๆเพราะว่าถูกแทรกแซงจากอำนาจของพวกกษัตริย์ เห็นได้จากว่าภายหลังที่พระสันตะปาปาเกรกอเรียนที่ 11 สิ้นพระชนม์นะครับในปี 1378 ในหมู่พระคาร์ดินัลเนี่ยก็เกิดแตกแยกเป็น2ฝ่ายครับคือฝ่ายพระคาร์ดินัลชาวอิตาเลียนกับฝ่ายพระคาร์ดินัลชาวฝรั่งเศสซึ่งต้องการสนับสนุนเชื้อชาติของตัวเองเนี่ยให้ดำรงตำแหน่งพระสันตะปาปา ซึ่งทั้งสองฝ่ายนะครับต่างมีอาณาจักรต่างๆในยุโรปสนับสนุน ฝ่ายหนึ่งนะครับได้แต่งตั้งพระสันตะปาปาเออร์บันที่ 6 ชาวอิตาเลียนนะครับประทับที่กรุงโรม อีกฝ่ายหนึ่งครับก็ไม่ยอมแพ้ครับตั้งพระสันตะปาปาอีกองค์หนึ่งก็คือพระสันตะปาปาคลีเมนที่ 7 ให้ประทับที่ฝรั่งเศสโดยประทับที่เมืองอาวินยง จนนำมาสู่เหตุการณ์ที่เรียกว่า Great Schism นะครับหรือว่ามหาศาสนเพศก็คือการแตกแยกครั้งใหญ่ของพระศาสนาจักร นับแต่นั้นมาครับก็มีพระสันตะปาปาอยู่2ที่ก็คือที่กรุงโรมแล้วก็ที่เมืองอาวินยง โดยที่กรุงโรมเนี่ยนะครับนับตั้งแต่พระสันตะปาปาองค์แรกก็คือพระสันตะปาปาเออร์บันที่ 6 ซึ่งดำรงตำแหน่งในปี 1378 จนถึงปี 1389 แล้วก็ต่อด้วยพระสันตะปาปาโบสนิเฟสที่ 8 ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1389 จนถึงปี 1404 แล้วก็พระสันตะปาปาเอนโนเซนต์ที่ 7 นะครับดำรงตำแหน่งในปี 1404 จนถึงปี 1406 แล้วก็อีกองค์หนึ่งก็คือพระสันตะปาปาเกรกอเรียน ที่ 12 ดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 1406 นะครับจนถึงปี 1415 ส่วนที่อาวินยงนะครับก็มีพระสันตะปาปาคลีเมนที่ 7 ซึ่งดำรงตำแหน่งตั้งแต่ปี 1378 จนถึงปี 1394 ตามมาด้วยสมเด็จพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 13 ดำรงตำแหน่งระหว่างปี 1394 จนถึงปี 1423 ต่อมานะครับคาร์ดินัลเล็งเห็นว่าปัญหานี้เรื้อรังมานานจึงต้องยุติลงเสียทีนะครับจึงได้มีการจัดประชุมกันที่เมืองปิซ่าในปีค.ศ. 1409 ผลสรุปว่าได้ประกาศขับพระสันตะปาปาทั้งสองพระองค์ทั้งที่กรุงโรมก็คือพระสันตะปาปาอินโนเซนต์ที่ 7 แล้วก็ที่เมืองอาวินยงก็คือพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 13เนี่ยนะครับออกจากตำแหน่งแล้วก็ได้เลือกสถาปนาสันตะปาปาพระองค์ใหม่ก็คือพระสันตะปาปาอเล็กซานเดอร์ที่ 5ซึ่งดำรงตำแหน่งในช่วงปี 1409 จนถึงปี 1410 และเมื่อสิ้นพระองค์เนี่ยสิ้นพระชนม์ไม่นานนักนะครับพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 ซึ่งดำรงตำแหน่งในช่วงปี 1410 จนถึงปี 1415 นะครับจึงได้ดำรงตำแหน่งสืบต่อพระสันตะปาปาที่เมืองปีซ่า นับได้ว่านะครับตั้งแต่ปี 1410 จนถึงปี 1415 ตัวเลขเยอะนิดนึงนะครับเป็นช่วงที่เวลาที่มีศาสนจักรถึงที่มีสันตะปาปาพร้อมกันถึง 3 องค์ และอยู่ใน 3 ที่เริ่มจากกรุงโรมมีพระสันตะปาปาเกรกอเรียนที่ 12 เมืองอาวินยงครับมีพระสันตะปาปาเมเดนิกที่ 13 และเมืองปีซ่าครับมีพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 อย่างไรก็ตามครับภายใต้แรงกดดันของพระจักรพรรดิซิกมุส แห่งจักรวรรดิโรมันอันศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เป็นกษัตริย์แห่งราชวงศ์ลักเซมเบิร์กนะครับทรงบีบให้พระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 นะครับเรียกประชุมสภากองสตอง นะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาศาสนจักรทั้งหลายประการนี่แหละครับรวมถึงกรณีพระสันตะปาปาด้วย ดังนั้นครับในปี 1414 สภากองสตองได้รับจดหมายลาออกจากตำแหน่งของพระสันตะปาปาเกรกอเรียนที่ 16 จากนั้นจึงได้ปลดพระสันตะปาปาจอห์นที่ 23 ออกจากตำแหน่ง และก็ยกเลิกการอ้างสิทธิ์ของพระสันตะปาปาเบเนดิกต์ที่ 13 ต่อมาในเดือนพฤศจิกายนครับปี 1417 ก็ได้เลือกพระสันตะปาปาองค์ใหม่คือพระสันตะปาปามาร์ตินที่ 5 ซึ่งดำรงตำแหน่งในปี 1417 จนถึงปี 1413 ความแตกแยกนี้จึงได้ยุติลงครับ นับตั้งแต่การคุมขังแห่งบาบิโลนนะครับจนมาถึงมหาศาสนเพศเนี่ยกินระยะเวลาเนี่ยนับร้อยปีที่ทำให้ศาสนาจักรแตกแยกนะครับแล้วก็ถูกแทรกแซงจากฝ่ายอาณาจักรทำให้อำนาจของสันตะปาปาเนี่ยลดลงอย่างมากเมื่อเทียบกับยุคกลางก่อนหน้านั้นหลายร้อยปี เรื่องนี้นะครับทำให้ประชาชนเนี่ยเสื่อมศรัทธาต่อศาสนาจักรไม่น้อย จนกระทั่งเข้าสู่ช่วงต้นศตวรรษที่ 16 นะครับเมื่อมาร์ตินลูเทอร์ทำการปฏิรูปศาสนาจึงทำให้ศาสนาจักรเริ่มเข้าสู่เรื่องเสื่อมถอย อย่างแท้จริงนะครับซึ่งก็สามารถติดตามได้จากตอนการปฏิรูปศาสนาซึ่งมีก่อนหน้านี้แล้วนะครับส่วนวังของพระสันตะปาปาที่อาวินยงนั้นนะครับ แม้ว่า มหาศาสนเพศจะจบลงนะครับพระสันตะปาปาจะเหลือองค์เดียวที่กรุงโรมก็คือสันตะปาปามาร์ตินที่5ก็ตามทีนะครับแต่ว่าวังสันตะปาปาที่เมืองอาวินยงเนี่ยก็ยังเป็นสมบัติของพระสันตะปาปามาโดยตลอดนะครับไม่มีใครเข้าไปแตะต้องจนกระทั่งเกิดการปฏิวัติฝรั่งเศสครับในปี 1789 วังอาวินยงก็เลยถูกยึดครับให้เป็นสมบัติของสาธารณรัฐฝรั่งเศส และในยุคของจักรพรรดินโปเลียนนะครับวังอาวินยงได้ถูกทำให้เป็นค่ายทหาร แล้วก็ต่อมาก็ ถูกทำให้เป็นเหมือนกับ พื้นที่เก็บของของรัฐนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ย วังอาวินยงเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับเปิดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเข้าชมได้แล้วก็มีสถานะเป็นโบราณสถานของประเทศฝรั่งเศส เป็นยังไงบ้างครับกับเรื่องราวมหาศาสนเพศที่ในยุคที่มีสันตะปาปาพร้อมกันถึง3องค์ แต่จริงๆแล้วก็มีหลายองค์พร้อมกันนะครับเป็นโป๊ปแล้วก็แอนตี้โป๊ปซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับว่าจะยึดถืออันไหนจริงๆแล้วนะครับศาสนา ก็ถ้าโดยเนื้อแท้ของคำว่าศาสนานะครับมันก็เป็นเรื่องของคำสอนเป็นเรื่องของการอุ้มชูคนให้มี คุณภาพชีวิตที่ดีนะครับแต่เมื่อไหร่ที่ศาสนายุ่งเกี่ยวกับทางโลกมากเกินไปนะครับและยิ่งมีอำนาจเงินตราเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อนั้นศาสนาจักรก็บรรดาศาสนาก็จะพบกับปัญหาความเสื่อมและความแตกแยกภายในซึ่งความจริงแล้วก็เป็นกันทุกศาสนานะฮะและเป็นกันแทบจะทั่วทุกมุมโลกเลยเพราะว่าสุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าอำนาจ ที่อยู่เหนือคนกับอำนาจของเงินตราเนี่ยมันสามารถทำลายทุกอย่างได้จริงๆนะฮะเอาละครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามรายการคอมเมนต์ขอรายการที่จะฟังหรือว่าเป็นกำลังใจให้แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการต่อๆไปของทางช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ